ลูกบอลมันดีขึ้นมาอาจารย์เห็นศูนย์
ครับ ครับ
เก้าปุ๊บเดเมื่อไป ขั้วหัวน้องสาวเขามากูว่าแล้วมันต้องออกศูนย์เก้าอ่ะท่านแต่เขากับใจก็เต้นตึ๊บตึ๊บขึ้นมา
เออ
เกือบจะเป็นลมแมน
เกือบเป็นลม
เกือบช็อกอืม
ทำไมได้ไอติมช่วยไว้นี่ยาย
อ๋อ
สวัสดีแมวบองโอนกรุ๊ปเนี่ยสวัสดีจุงกะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้สดๆอยู่ที่บ้านอาจารย์แซมนะครับ วันนี้เกาะติดอาจารย์แซมอยู่ที่ บ้านเกาะแก้วนะครับบ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสนทนากับอาจารย์แซมนะครับ หลังหวยออกนะครับ เม็ดเดียวนะครับรวยทั้งประเทศนะครับเก้าศูนย์เก้าเต็มเต็มเม็ดเดียวนะครับบอกว่าวิ่งเก้านะเก้า เดี๋ยวเราจะได้สนทนากับอาจารย์นะครับรอนิดนึงนะ เอฟ ซี เดี๋ยว สนทนาแล้วก็จะ มีอะไรดีๆที่อาจารย์บอกว่า หลังจากหวยออกแล้วก็ฝันดีด้วยนะ เอฟ ซี รอรุ้นนะใครเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์นะอาจารย์บอกฝันดีด้วยนะครับหลังหวยออกเสร็จฝันดีนะครับ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่า
โทรมาแล้วบอก โทรมาแล้ว
ฝันดีว่ายังไง
พวกสายตรวจเข้ามา ทั้งสืบทั้งสายตรวจล่ะ พวกนี้เป็นสาย
ครับ อาจารย์ตรงนี้หน่อยเนาะอาจารย์
ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้อะไรง่ายๆนะอาจารย์
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวให้ได้เห็นพระพิฆเนศด้วย
อันนี้เราเริ่มถ่ายทอดสดได้ยัง
ครับใช้โทษเลยอาจารย์
ถ่ายรอดแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปนั่งแป๊บหนึ่งก่อน
ครับ เดี๋ยวรออาจารย์นิดนึงนะ เอฟ ซี ในสนทนาอาจารย์ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มา
อันนี้ก็ถูกลอตเตอรี่เหมือนกันถูกเมื่อวานคนที่ไปถูกหมดเลย
ถูกลอตเตอรี่เยอะนะครับ เอฟซี
ถูกหมดถูกทุกคน
ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เอสอยู่ที่เสียงเป็นไงบ้าง YouTube เสียงชัดไหมครับ ไม่แน่ใจซุ้มเสียงเป็นยังไงเนาะใน เอฟ ซี นะครับเสียงชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวรอรออาจารย์แซมนิดนึงนะครับเอสตั้งรอไว้ให้อาจารย์จะจะนั่งตรงนี้นะครับท่านบอกนั่งง่ายๆสบายนะครับ สวัสดีจ้าสาธุเด้อใครถูกเลขนะครับสนทนาหลังหวยโองนะครับ
ใช่ส่วนมากคนที่มาถามอาจารย์ทีนี้เขาจะชอบถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกถ้าใครจะอันนี้อาจารย์ก็ชอบถามเบอร์โทร อาจารย์ก็เขียนให้ไปเลยตรงนี้เบอร์โทรอาจารย์
เราไปดูกัน อ่ะ จ้ะ
สวัสดี
อ่ะสวัสดีครับอาจารย์อ่ะตรงนี้กันนะอ่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ส่วนมากคนลูกศิษย์ที่จะมาก็ชอบถามเบอร์โทรกัน
อาจารย์
จ้า
เบอร์โทรอาจารย์อะไรที่อยู่อะไรหนูจะส่งให้เพื่อนจะมาหาอะไรอาจารย์ก็ต้อง
ครับ
จ้า
เขียนมาเลยถ้าใครถามใครก็ถ่ายรูปไปเลย
จ้า
ครับ
ดีกว่า
ครับ
แปะไว้เลย
อาจารย์แปะไว้เลยครับเบอร์โทรอยู่นี่ครับ
ทุกสายก็
ยกเว้นทุกสายยกเว้นไม่ว่าง
ยกเว้นไม่ว่างแต่ถ้าว่างก็รับทุกสาย
ค่ะ
ถ้าลูกศิษย์เยอะก็ไม่ได้รับแต่ก็ไม่เป็นไรก็เราก็มาตามนี้กันนะ
ค่ะ
โทรทางหาทางแอดมินด้วยก็ได้แต่แอดมินไม่ไม่ค่อยได้ใช้เบอร์โทร
ใช่ถ้าถ้าติดต่ออาจารย์ไม่ได้ก็ติดต่อหาแอดมินแต่ละเพจ
ค่ะ
จ้าแล้วก็มีเอฟซีเข้ามารับชมอยู่เนาะ
ใครติดตามแอดมินใหม่ก็
อ่าใช่
เดี๋ยว
โทรหาแอดมินนั้นก็ได้ค่ะ
โทรโทรหายูทูบเบอร์นะแต่ละช่อง
จ้า
โทรหาเลย
ที่มาตาม ที่มาตามอาจารย์เนาะค่ะ
ที่มาตามอาจารย์โทรหา ถ้าเกิดติดต่ออาจารย์ไม่รับยังไงก็ให้ติดต่อ
อาจารย์
ค่ะ
ทุกช่องอ่ะเออ
แอดมิน
ที่มา
จะ
ใช่
ช่องทางที่จะมา
อาจารย์ส่งไม้ใน
ทุกช่อง
ถ่ายทำอาจารย์
อาจารย์อ่ะ
หลังจากที่แปดศูนย์เก้าไปแล้วอาจารย์
อาจารย์
แอดมินก็ มาเลยนะคะมา
เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าขำๆให้ฟัง
อ๋อมีเรื่องเล่าคำถาม
เรื่องความฝันอีกแล้วอาจารย์เดี๋ยวรอลุ้นครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์
เออเดี๋ยวรอลุ้น
ค่ะ
อาจารย์ติดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวให้อาจารย์ติด
ค่ะ
ไว้ก่อนเนาะ
ไว้ก่อน
ป้ายนะคะไว้ก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะส่ง
อาจารย์เป็นคนเป็นคนที่อารมณ์ดีมากนะคะท่านผู้ชม
กันเองครับอาจารย์ครับ
กันเองอารมณ์ดีมากๆจ้ะ
อาจารย์จะเดินสายไม่ยึดติดนะครับเนาะ เอาโอเคกันอ่ะ
ข้างล่างเนาะ
เดี๋ยวจะต้องทำน็อตไว้สักแล้วเนี่ย โลลมมาอยู่
ทะเบียนรถเนี่ยโอ้โหทั้งเจ็ดเก้าทั้งศูนย์เก้าเนี่ยสองงวดติดๆแล้วอาจารย์
บ้าน บ้านเกาะแก้วนะครับตำบลเกาะแก้วนะครับ เอฟ ซี
ต้องคูณมากนะมาแล้วให้โชคด้วย
นะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ฝันดีฝันแม่น
ฝันดีฝันแม่น
อำเภอสำโรงทาบนะครับ เอฟ ซี ดูชัดๆแคปหน้าจอดู
อ่ะนี่เด้อที่อยู่ของอาจารย์
ที่อยู่อาจารย์
อยู่ของอาจารย์
ให้ดูแบบชัด
ใครที่จะมารับโชคลาภรับทรัพย์
จ้ะ
ๆเดี๋ยวจะมีบอกให้มาอยู่ว่าวันไหนอาจารย์จะให้มานะครับใครอยากมา
อืม อืม
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง
เบอร์โทรเบอร์โทรแคปหน้าจอไว้นะ
ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ
ผู้ใดนะจ๊ะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการมาบ้านอาจารย์แซมโดยตรงนะจ๊ะมาบ้านอาจารย์แซม
นะครับ อ่ะ
มาได้ที่ นี่ได้จ้ะบ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้ว
ใน เอฟ ซี ให้ดูชัดๆนะเบอร์โทรก็ปล่อยแล้วครับเนี่ยอ่ะ
เบอร์โทรอาจารย์ก็จดไว้ได้เลยนะจ๊ะ
มีอะไรสงสัยก็โทรหาอาจารย์ได้เลยนะ เอฟ ซี นะครับ รวมบุญมา อาจารย์ เสริมดวงลายมือให้ได้นะครับอ่ะ
ลงลายมือเศรษฐีทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศ
ได้จ้าท่านใดที่ต้องการมาโดยตรงก็มาได้ที่
อ่ะนี่ให้ดูนานนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอหรือยังเนาะ เอฟ ซี
อาจารย์จะลงลายมือเศรษฐีทุกวันได้จ้ะลงลายมือเศรษฐี
อ่าสวัสดีทุกครั้งทางอาจารย์รออาจารย์นิดนึงครับ
หยุดได้จ้ะ
ตอนนี้มาอยู่กับอาจารย์นะ โอเค เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับไม่ดังหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับเบอร์โทรอาจารย์นะครับทางช่องขุมทรัพย์พญานาคฝากกดแชร์ด้วยครับ กดแชร์กดไลค์กำลังใจสาธุสาธุ เพจอีสานนิวขุมทรัพย์พญานาค วันนี้รอรุ่นอาจารย์ต้องใส่ไม่ว่างเลยครับตอนนี้ อาจารย์ว่างในตอนนี้นะ
อ่าสวัสดีสวัสดีสาธุสาธุร่ำรวยเงินทอง
สวัสดีครับอาจารย์อ่ะ อาจารย์นั่งตรงนี้ตรงนี้เนาะ
ทุกคน อ่า
อาจารย์นั่งนี้สบายสบาย
นั่งตรงนี้แหละตามสบายเลย
ค่ะ
เอาแบบง่ายๆสบายสบาย
อาจารย์ เดี๋ยวสนทนากับ เอฟ ซี นะอาจารย์
อ่า <laughs> เอาแบบ
อ่า
ง่ายๆสบาย
ลูกศิษย์ก็ง่ายๆอาจารย์ก็ง่ายๆอย่างนี้ไปด้วยกัน
ๆอ่า
ร่ำรวยแน่นอนอาจารย์
อืม
ไปด้วยกัน
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศนะครับ
จ้ะ เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศจริง
เดียวรวยทั้งประเทศ
อาจารย์ฝากสวัสดี
รวยนะ
ทุกท่านอาจารย์
อ่า
ๆสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ เอฟซี
ก็
ท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกคนทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ก็หลังจากที่ได้ได้รับโชคไปแล้วศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ ตั้งแต่วันแรกเลยที่อาจารย์ปล่อยศูนย์เก้าก็คือวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
ศูนย์เก้าเนี่ยก็อาจารย์ก็มั่นใจ เลขตัวนี้ก็คือมั่นใจมากว่ายังไงก็คือออกแน่นอน อืม แล้วก็ก็ดีใจกับลูกศิษย์ที่ได้รับรับโชครับทรัพย์กันไปทุกคน เมื่อวาน
ค่ะ
ก็มีเรื่องจะเล่าก็คือ คืออาจารย์เนี่ย ก็ เมื่อวานมีลูกศิษย์โทรมาเลยโค้งสุดท้ายที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกหวยมันจะออกศูนย์เก้านะรีบเองรีบไปแทงแทงอะไรก็คือแทงให้ได้ แทงไงก็รีบแทงให้แทงให้ได้ศูนย์เก้านี่คือเม็ดเดียวเลยตอนนี้คือศูนย์จะมาเก้าจะมา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็บอกมันก็รีบไปแทง ทีนี้ไอ้นั่นมันก็บอกอาจารย์หนู ตอนนี้หนูด่วนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ขับรถไปถึงไอ้โรงพยาบาลพอดีไปถึงไอ้ศรีขอรภูมิพอดีเมื่อวานไปเมื่อวานเข้าเมืองสุรินทร์
ค่ะ
พอไปถึงศรีขอปุ๊บ อ่าอาจารย์ก็เปิดไอ้ที่ว่า ถ่ายทอดสดหวย
ค่ะ
ทีนี้ก็ไอ้คนนั้นมันกลางขึ้นมาเนาะเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ศูนย์เก้าอาจารย์เกือบช็อกเข้าโรงพยาบาล
โอ้
โอ้เกือบช็อกเกือบ
นี่แหละเม็ดเดียวรวยทั้งประเทศจริงๆอาจารย์
เมนรวยรวยทั้งประเทศด้วยนะครับ
เออ
รวยทั้งประเทศจริงๆงวดนี้
ครับ
ก็เกือบช็อกเลยนะเข้าโรงพยาบาลเพราะว่า ก็ว่าหันหัวรถเข้าโรงพยาบาลเลยแหละเมื่อวานเนี่ยตั้งใจจะหันหัวรถเข้าโรงพยาบาลเลยแหละ ว่าเดี๋ยวเขาจะลูกศิษย์หัวเราะแล้วเนาะมาอาจารย์
พอเลขออกมา
หัว เออหัวออกหิ้วอาจารย์แซมเข้าโรงพยาบาล เอาหวยออกศูนย์เก้าก็ว่าหิ้วอาจารย์แซมเข้าโรงพยาบาลเอาไม่เป็นไรดีใจมากนะไอเราก็มันก็ดีใจนะลูกศิษย์บอกว่าหนูอัดไว้เยอะ
ค่ะ
อืม
บางคนน่ะซื้อลอตเตอรี่น่ะซื้อไว้ห้าร้อยใบ
โอ้ครับ
ค่ะศูนย์เก้า
เนี่ยไอคนใช่คนถูกห้าร้อยใบนี้จะมาหาอาจารย์อยู่
ศูนย์เก้า อ๋อค่ะค่ะ
ครับห้าร้อยใบเลยโอ้
ห้าร้อยใบ
แล้วที่ว่าต่างประเทศล่ะครับอาจารย์
ต่างประเทศเนี่ยได้เจ็ด หลักล้าน
อ๋อ
เป็นหลักล้านอืม
แต่ตอนนี้ยังเขายังรวบรวมเงินอยู่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่เพราะมันถูกหลายเจ้า
หลายหลายที่เนาะ
ถูกหลายที่
หลายที่
ครับ
นี่แหละรวยทั้งประเทศรวยข้ามประเทศเลยค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์บอกว่าเม็ดเดียวรวยทั้ง
อืม
อาจารย์
ประเทศนะคะ
อาจารย์ครับหลังจากที่ ลูกศิษย์ลูกหาถูกหวยเราเห็นอาจารย์บอกว่าจะได้นำเงิน บางส่วนไปทำ ให้กับพระธุดงค์
ใช่อาจารย์ทำไปแล้ว อาจารย์ทำไปแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
อาจารย์จัดไปแล้วเมื่อวานเมื่อวานพออาจารย์พูดอะไรปุ๊บอาจารย์จะเป็นคนพูดจริงทำจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เงินที่ที่ลูกศิษย์บริจาคมา อีกส่วนหนึ่งอาจารย์ก็แบ่งไปทำบุญ
ค่ะ
และอาจารย์ก็คือทำไปเลยแล้วก็ แล้วก็ ก็ขออนุโมทนาไปแล้วเมื่อวาน
ค่ะ
แล้วก็ทุกตลอดเส้นทางอาจารย์จะเป็นคนดูแลพระธุดงค์ที่กำลังกรรมฐานอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่อ่า ทุ่งใหญ่นเรศวรเพราะว่าพระที่
ค่ะ
อ๋อ
ไปทั้งหมดทุกองค์นี่เป็นล้วนแต่เป็นกัลยาณมิตรธรรมกับอาจารย์ซึ่งแต่ก่อนอาจารย์เคยเป็นโดนธุดงค์แล้วก็เคยไปเหมือนกับว่า อ่า ร่วมปฏิบัติกรรมฐานด้วยกันมา
ค่ะ
ครับครับ
ไปป่าช้าก็ไปมาอาจารย์ก็ไม่ลืม
ค่ะ
ก็เมื่อวานก็พอแต่หวยออกเขาก็ดีใจกับอาจารย์
อืมอืม
เขาเมื่อวานอาจารย์บอกว่า หลวงพี่ให้ออกเรื่องเลขนี้ อ่าหลวงพ่อทุกคนอ่าทุกองค์
ค่ะ
ท่านก็บอกอาจารย์แซมแน่นอนอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้อาจารย์ก็เออ
ค่ะ
ออกมาก็ดี
รวยทั้งประเทศไม่พอยัง
อืม
ปิดเสียง
รวยข้ามประเทศอีกนะอาจารย์รวยข้าม
ใช่ค่ะทั้งต่างประเทศเนาะ
ค่ะต่าง
ก็
โบ
ประเทศ
ระดับโลก
โบปิดหกสิบเลย
ด้วยรวยไปด้วยค่ะ
ระดับโลกเนาะอาจารย์
อันอันนี้ระดับโลก <laughs> ลูกศิษย์บางคนบอกอาจารย์แซมระดับโลกอยู่
ค่ะ ค่ะระดับโลกไปเลย ค่ะ
แน่นมาก
หลังจากที่หวยออกไปแล้วตอนนี้ ในในส่วน ที่ตามมาก็คือว่าต่อไปจะมีพี่น้อง ประชาชนซึ่งจะเดินทางมาตรงนี้ท่านมีการเตรียมการยังไงบ้าง
ก็ จะมีการเตรียมการคืออาจารย์ก็จะ เตรียมรองรับคนที่มา
ค่ะ
เพราะว่าวันอาทิตย์จะมีการแก้บน
อือฮึ
วันอาทิตย์นี้แกบน
แก้บนใหญ่เนาะครับเนาะ
วันอาทิตย์นี้ก็จะก็ก็ก็ถามว่าใหญ่ไหมก็คืออาจารย์ก็จะมีหัวหมูเก้าหัว แล้วก็เส้นไหว้ที่อาจารย์ไปบนไว้ตรงนั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่อาจารย์บอกว่าถ้าหวยออกศูนย์เก้าเนี่ยจะถวายหัวหมูเก้าหัว แล้วก็ผลไม้แล้วก็คือเส้นไหว้ตรงที่
อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์ไปบนไว้
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จะทำวันอาทิตย์
ค่ะ
ก็ อาจารย์ก็จะทำแล้วมีการจุดประทัดจุดประทัดแก้บน
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยในวันนั้น
ครับ
วันในวันตรงกับวันอาทิตย์
ที่สี่
แล้วก็เมื่อคืน หลังจากหวยออกไปแล้วอาจารย์นอนฝัน
ค่ะ
ครับ
อ่าอาจารย์นอนฝันนิมิตฝันว่า ไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ที่ไหน แล้วก็เหมือนกับว่าไปเจอพี่ชายที่เคยเป็นตำรวจตอนนี้ยังเป็นตำรวจอยู่พี่ชายเป็นตำรวจกองปราบอยู่ที่กรุงเทพ แล้วทีนี้ก็ไปเจอเขาเขาก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวนี้รวยขึ้นนะเขาว่าอะไรอย่างนี้อาจารย์ก็บอกรวยได้ยังไงไม่
ค่ะ
ไม่มีเงินหรอกในความฝันนะนะ
จ้ะ
แล้วทีนี้เขาจะมายืมเงินอาจารย์
อ๋อ
เขาจะมายืมเงินอาจารย์อาจารย์บอกไม่มีนะเอามาก่อน ทีนี้อาจารย์ก็เลยจะเอาเท่าไหร่ ทีนี้ก็บอกว่าเอามาก่อนหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เออหนึ่งพัน ในในอันนี้คือความฝันนะ
ความฝัน
จ้ะ
คือไม่ใช่ตัวเลขนะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วที่อาจารย์ก็ไม่ให้เขาก็โทรเรียกตำรวจมาจับอาจารย์
อ๋อจับ
เลขอยู่อีกแล้วในบัดนี้
<coughs> มาจับ
ปล่อย
น่า
จับ
เลข
จะมาแล้วนะครับ
ไม่อยู่จับไม่อยู่
เออก็มาจับอาจารย์อีก
จ้ะ
ทีนี้ว่าก็เลยว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็บอก มาจับแต่พี่น้องตัวเองเนาะอาจารย์ก็ว่าอย่างนี้
จ้ะ
อ่าอันนี้คือความฝันนะ
ครับ
ความฝันเมื่อคืน ความฝันเมื่อคืนอาจารย์คิดว่างวดนี้จะน่าจะมาอีกแน่นอน อืม
พอจับอยู่
พอรู้ไหม
ครับ
แล้วนะคะอาจารย์
ครับว่าจะวันนี้จะมาอะไร
งวดนี้อาจารย์ เดี๋ยวรอให้ใกล้ๆวันดีกว่า
อืม
ค่ะ
ใกล้ๆวันอันนี้แต่ก็คือเราก็บอกในเรื่องของความฝันไป
ความฝันก่อนจานเนาะ
อันนี้ความฝันก่อน
ครับครับ
แต่ยังไม่อาจารย์ยังไม่ไม่ฟันธงว่า
ยังไม่สรุปครับ
ยังไม่สรุปว่าจะให้ตัวไหน
ให้ เอฟ ซี รอนะครับรอด้วย เอฟ ซีพิมพ์รอนะครับรอ
ยังเพิ่งออก
ไปนะคะ
อาจารย์เพิ่งออกเมื่อวานนี้เองเนาะ
อ่า
ตอนนี้ก็รอก่อนครับ
พิมพ์รอนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี
ค่ะเดี๋ยวแอดมินจะ
อาจารย์เอามาอีกแล้วนะคะเนี่ย
ติดตามนะคะ
ถ้าใครอยากจับความฝันอาจารย์ก็จับได้นะ
เลข กระดาษ
อันนี้
ค่ะ
นี้นะคะ
เห็นไหม เน้นอาจารย์ให้เน้นเลย
จ้ะ
ไอตัวเก่าเลยครับได้เขียนไหมเดิมๆเลยครับวงกลมเลยเดิม
อ่าชุดอันนี้งวดก่อน
เม็ดเดียว
ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้
งวดที่ผ่านมา
สดๆเนี่ย
ค่ะ
สดสดร้อนร้อน
สดๆนะครับ
ค่ะ
เม็ดเดียวเสียวทั้ง
เม็ดเดียว
รวยทั้งประเทศนะครับ
รวยทั้งประเทศไม่ได้เสียแล้วอันนี้รวยทั้งประเทศแล้ว
รวยเลยแต่ก้อนเสียวนะครับ
ทั้งประเทศรวยจริงๆนะคะ
อันนั้นได้แค่เสียวเสียวอันนี้รวยเลยครับ
อันนี้รวยแล้ว
งวดก่อน
ก่อนหน้านั้นเสียว
ด้วย
อืม
คุณเด้อนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ
เอฟ ซี นะครับพูดสาธุนะครับ รอนะครับ
รอติดตามเด้อนะคะ
ใช่ที่ไหนใช่ที่นี่
รอติดตามรอติดตามนะคะ
ค่ะรอติดตาม
รอพิมพ์คำว่ารอใน เอฟ ซี เดินเดี๋ยว ก็ติดอาจารย์
นี่ปลดหนี้หลายคนมากเลยงวดนี้
ค่ะ
รุ่นนี้ได้เยอะไหมอาจารย์
ลูกศิษย์ปลดหนี้กันทั้งอำเภอสำโรงทาบเลยใน
โอ้
อำเภอตลาดสดอาจารย์เขาบอกว่าถูกจน ถูกกันจนได้ปลดหนี้นะ
โอ้
แล้วก็บ้านที่อาจารย์ไปบวงสรวงอาจารย์เขียนให้ในในหน้าผากเลย
ค่ะ
ให้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเต็มๆเลย
เต็มเต็มไม่ต้องกลับเลยเขียนให้ในหน้าผาก
ค่ะ
อ่าไปบ้านเสม็ดคนบ้านเสม็ดถูกทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ดีใจที่เขาถูกกันเนาะ
และชาวบ้านเกาะแก้วล่ะคะอาจารย์
ก็ถูก ถูกกันบ่ถึงจะรักหัว
ครับ
ค่ะถูกทั้ง
บ่เจอแต่รัก
นี่ถูกหมดเลย
หมู่บ้าน
หัว
ได้ถูกกันหมด
ถูกทั้งหมู่บ้าน
อาจารย์ฝันก็ฝันดีด้วยหลังจากออกเก้าแล้วมาฝันว่า
ก็
คนศพนะ
งวดเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเนาะนั่งวิปัสสนากรรมฐาน หลับตาลงไปแล้วก็นั่งสมาธิประมาณไปสักประมาณสักสามชั่วโมงได้ มันขึ้นเลขเก้าศูนย์เก้าขึ้นมาเลย
โอ้
ขึ้นเลขเก้าศูนย์เก้าขึ้นมาให้อาจารย์เห็นแล้วก็เก้าสอง ทีนี้ก็ปรากฏว่าเลขเก้าศูนย์เก้าเนี่ยอาจารย์เห็นอยู่แล้วแต่อาจารย์ยังไม่บอกใคร
ครับ
อาจารย์ก็เลยมานอนฝันทีเนี้ยมานอนฝันว่าได้ขับรถคันนี้ไปรับพระแล้วพอดีพระองค์นั้นน่ะ ที่อาจารย์ขึ้นไปรับเนี่ยอยู่บนเขาพออาจารย์ไปส่งที่วัดไหนไม่รู้เขาบอกทะเบียนคันนี้สวยนะ เขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
มันทำไมก็เลยว่าเลขเลขนิมิตของอาจารย์เนี่ยมันตรงกับไอ้ เลขที่อาจารย์ นั่งสมาธิได้
ค่ะ
อาจารย์ก็เลย สรุปไปเลยก็คือศูนย์เก้ายังไงก็มา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พร้อมทะเบียนรถของอาจารย์ด้วยเนาะ
ใช่
ทะเบียนรถเข้ามาศูนย์เก้าเต็มเต็มเนาะ
ทะเบียนรถที่ฝันก็เต็มเต็มสอง
แล้วงวดติดเนี่ยนะ
สอง
สองงวด
รถอะ
งวดติดเลยทะเบียนรถ
รถ
ครับ
แล้วก็สองวันที่ที่ผ่านมานั่นถึงเราเจาะไม่เข้าแต่เน้นเข้านะ
ทั้งศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เน้นเข้าก็ถือว่านี่เป็นงวดที่เก้า
ค่ะ งวดที่เก้า
งวดงวดที่เก้านะครับ
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
งวดที่เก้าจ้ะ
หรืองวดที่สิบ
งวดที่เก้าเพราะแปดมันงวดแล้ว
เก้า
แปดก็เข้าอยู่นะแต่
อ๋อ อ่าอ่า
เข้ายังไม่ตรง
ก็มันเข้าอยู่งวดนี้อาจารย์บอกว่าให้เน้นที่หก
หก
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีหก
ยังไงก็มีหก
หกอยู่หลักสิบแต่ก็คือมันออกหกหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
หกหนึ่งครับ
แต่ว่างวดนี้ก็คือ
วันนี้คือเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเข้าเลย
จับให้เลย
ครับ
งวดนี้ก็คือ อันนี้เลยแล้วก็ฝากคนลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ท่านใดที่จะมาลงนะสิทธิอาจารย์ ก็ให้มาได้ทุกวันอาจารย์ก็อยู่บ้านตลอด
ตามนะคะตามอาจารย์นะคะเกาะ
อืม
เป็นรอเดอร์
ติด
กดติด
ค่ะ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อาจารย์เดิน เอฟ ซี นะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่อง
ทางช่องค่ะ
อ่าทางช่องที่ อ่าทำข่าว
ถ่ายทอดสดอยู่นี้ครับ
ค่ะ
ถ่ายทอดสดบอก
ครับถ่ายทอดสดอยู่ครั้งนี้นะครับทั้งถ่ายทอดสดทั้ง
ค่ะ
ถ่ายทอดสดอยู่ด้วยค่ะตอนนี้สดๆเลยค่ะอาจารย์
สดหมดทุกช่องค่ะ
สดสด
ทุกช่องในของ
ก็เนี่ยแหละก็กดไลค์กดแชร์เด้อให้
ค่ะ
กับทางทุกช่องที่มาถ่ายอาจารย์เป็นกำลังใจให้
ครับ
เพื่อ เป็นกำลังใจให้เข้าไป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะได้มาถ่ายอาจารย์เพราะจะได้ไม่ได้พลาด
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คิดว่ามาอีกแน่นอนงวดนี้ อืม
มาแน่นอนอาจารย์
วันนี้ยังค่ะมาแน่นอนเพราะอาจารย์ฝันดีบอกจับไว้
มาแน่นอน เขาจับไว้แล้วดวง
แน่นแล้วนะจับไว้แล้วค่ะ
ก็จับไปแล้วครับ
เออ
อาจารย์ฝันว่าจับ
มันอาจารย์ให้หวยแบบนี้แหละถูกมาตลอด
ไว้แล้ว
นั่นแหละมันก็มีธรรมดาเราก็ ต้องยอมรับเรื่องการเสี่ยงโชคไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่อาจารย์คิดว่างวดงวดนี้ที่จะถึงสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย ยังไงก็เข้าแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมาอีกแน่นอนหวยที่อาจารย์แล้วก็ถูกกันเยอะด้วย
จ้ะ
ค่ะ รวยข้ามประเทศค่ะอาจารย์ตอนนี้อาจารย์บอก
รวยทั้งโลก
ตอนแรกอาจารย์บอกรวยทั้งประเทศนี้ไม่ใช่ทั้งประเทศละทั้งโลก
รวยทั้ง
ทั้งโลก
รวย
ทางประเทศนอกก็ก็รวยไปด้วย
เพราะว่ามีญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันอังกฤษ อ่าแล้วก็ฮอลแลนด์
ค่ะ
ครับโอ้
โอ้
มารวยข้ามโลกเลย
ก็ ก็อยู่อ่าอะไรเกาหลี
เกาหลีอีก
ค่ะ
ครับ
เออ เกาหลี
รอค่ะพิมพ์รอ
ก็ถือว่ารวย
ค่ะ
สาธุค่ะสวัสดีค่
ทั้งประเทศรวยทั้งโลก
ครับ
ะสวัสดีนะ
ครับ
แล้วเออ
คะ
อ่ารวยทั้งโลกอ่ะ
อืม แล้วก็งวดหน้าเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกเลยว่า หวยเนี่ย ไม่ไปไหนหรอกอยู่ใกล้ๆตัวอาจารย์นี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสรุปให้แต่อาจารย์จะเน้นแล้วก็ให้ให้หวยที่มัน
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าคือเพื่อไม่ให้เป็นการพลาด
กระชับอย่าง
จ้ะ
ค่ะ
อืม
ให้กว้างๆหน่อยนะครับอาจารย์
อ่าได้ให้กว้างๆแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้ก็คือไม่ให้พลาด
ค่ะ
ไม่มี เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
คือสุดยอดสุดยอดของอาจารย์นะ
นั่ง ใช่ค่ะนั่งสมาธินะคะไม่ได้ไม่ได้
งวดนี้ค่ะนั่งสมาธิค่ะ
นั่งสมาธิ
ทำอะไรแล้วก็
ค่ะ
นั่งส
คือแค่นั่ง
อืม
ค่ะ
ภาวนาสมาธิ แล้วก็เห็นตัวเลขขึ้นมาชัดๆแน่นๆนะ
ค่ะ
อืม อาจารย์เห็นเลยแล้วเก้าอยู่หลักหน่วย งวดนี้เก้าอยู่หลักหน่วยศูนย์อยู่หลักสิบจนวินาทีสุดท้ายลูกศิษย์
ค่ะ
ถามมาเลยว่าอาจารย์คะหนูขอสรุปแบบ อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่คือเขาคืนมาหมดอาจารย์ก็ไม่อยากพูดเนาะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
เขาคืนมาหมด เขาไม่กล้า
ค่ะ
ค่ะ
เออมันร้องไห้เลยนะ ก็สงสารมันอยู่
อืม
ใครจะไม่ร้องไห้เนาะสามสี่เงิน
เนาะค่ะ
ลงทุนเยอะนะเขาคืนอ่ะ
แล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม เงินล้านนะไม่ใช่เงินแสน
โอ้
ค่ะ
รออาจารย์
อืม
หลักล้านเลย
หลักล้านเขาคืนมาหมดเลย
มาค่ะหลักล้าน คืองวดนี้นะคือปลดหนี้กันได้หลาย
เขาไม่ปล่อย
หลายคน
หลายคนมากๆเลยงวดนี้อะ
หลายคน อืมปลดหนี้กันเยอะ
ค่ะ
ลูกศิษย์มาหาเนี่ยอาจารย์ถามว่าหนี้สินเยอะไหมเยอะเขียนให้ในหน้าผากเลยศูนย์เก้า
โอ
ครับ
้เป็นไรเชิญกัน
เขาก็หัวเราะกันมองหน้ากันหัวเราะอาจารย์ก็บอกไม่ใช่เรื่องหัวเราะนะ
จ้ะ
ถ้าหนี้สินเยอะอาจารย์เขียนให้ในหน้าผากเลยถ้ามาหาอาจารย์ถึงที่นี่ คุณกล้ามา อาจารย์ก็กล้าให้
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณกล้ามาอาจารย์ก็กล้าให้นะเขียนเต็มอืม
กล้าให้
ค่ะเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงเนาะค่ะนะ เอ่อ เอฟ ซี อยู่ไกลนี่คือมาเสริมดวงมาเปิดดวงที่ทำแทนได้ไหมคะอาจารย์
ก็ทำทำแทน
จ้ะ
ก็ทำได้ถ้าใครที่มาไม่ได้ก็ส่งรายชื่อมาใน
ทำได้
ค่ะ
การเสริมดวง
ค่ะ
ส่งรายชื่อมาส่งวันเดือนปีเกิดมานะครับเนาะ
วันเดือนปีเกิดมาได้
ครับ
ค่ะ
ส่งมาแล้วก็ติดต่อกับ YouTube นี่แหละ
ค่ะติดต่อกับช่อง
ค่ะ
ติดติดต่อ
แอด
พอดี
กับ
พอ
เจ้าของช่อง
ค่ะ
จ้ะ
อ่า
เจ้าของช่องค่ะ
พอดีมีเอฟ ซี ถามว่าทำแทนได้ไหมเขาอยู่ไกลแอดมินก็ไม่รู้กันเลยว่าต้องมาด้วยตัวเองก็เลยว่าอย่างนี้
อืม แล้วก็อาจารย์ฝากไปนิดหนึ่งนะ ให้ระวัง ในเรื่องของเพจปลอม
เอออาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ดู
เยอะมาก
ที่อาจารย์ไปเจอเพจปลอมของอาจารย์แซมนี่เยอะมาก
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเพจปลอมนี่คือจะชักชวนเข้ากลุ่ม แล้วก็ไปเล่นหวย
แล้วโอนเงิน
แล้วโอนเงิน
ด้วยค่ะ
อันนั้นคือเพจปลอมนะ
เคยเห็น
ค่ะ
คือของจริงของอาจารย์แซมเนี่ยจะไม่มีการเข้ากลุ่ม
ค่ะ
แล้ว
ทางไลน์มีไหมอาจารย์ทางไลน์กลุ่มมีไหมมี
รายกลุ่มไม่มี
ไม่มีเก็บเงินใช่ไหม
ไม่มีเก็บเงิน
อันนั้นเป็นของปลอมอย่างเดียวเท่านั้น
ของปลอมอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
คือของจริงจะอยู่ใน
ของอาจารย์เพจอาจารย์
อาจารย์
เพจของอาจารย์คืออาจารย์ธนพัฒน์
ค่ะ
พิมพ์สุภากุลเท่านั้น
ค่ะ
อืม
แต่ว่า แต่ใครที่อันนี้ก็ติดตามในช่องแต่อย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
การหลอกเข้ากลุ่มอะไรเด็ดขาดคืออาจารย์จะไม่มีเพจอาจารย์จะไม่ได้เล่นเองอย่าคิดว่าเป็นอาจารย์นะ
ค่ะ
ถ้าเห็นเพจว่าอาจารย์แซมสุรินอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือปลอมหมด
ค่ะ
ค่ะ
พวกนั้นจะเป็นอาจจะหลอกเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปแทงหวย
ครับ
ค่ะ
ไปแทงหวยอันนี้ระวังให้ดี
หรือไม่ก็เรียกเก็บเงินก่อนเข้ากลุ่ม
ๆเรียกเก็บเงินก่อนเข้ากลุ่ม
ครับ
การแอบอ้างอย่าไป
แอบอ้าง
การแอบ
อ่า
แอบอ้าง
อ้าง
เป็นการ
อย่าไปตามเลยครับ
นะคะ
แอบอ้าง
เอฟ ซี นะครับ
ทุกคนเนาะ
ให้ระวังดีๆเพราะว่าไม่ใช่อาจารย์
ค่ะ
คือเป็นการสร้างเพจแต่อาจารย์เจอมาเพจหนึ่งนั้นเพจใหญ่มากมีคนติดตามเกือบหมื่นละตอนนี้
อืม
ตัวนั้นก็ไม่ใช่อาจารย์เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นก็ไม่ใช่อาจารย์
ปลอม
ครับ
ต้องระวังถ้าเจอนั่นคือไม่ใช่อาจารย์แน่นอน
ค่ะ
คือถ้าเราจะเจออาจารย์ได้ก็นี่แหละก็มีการมาถ่ายนี่แหละคือนี่อาจารย์ถ้าใครเหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าอาจารย์หนู มีอะไรเราก็ติดต่อกับทุกช่องมาเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นการแล้วก็มาให้อาจารย์เองอะไรอย่างนี้คืออย่าไปหลงเชื่อการเข้าเพจเข้ากลุ่ม
ค่ะ
อืม
นอกเหนือจาก อ่า YouTube แล้วคงจะไม่ใช่นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือไม่ใช่เพจจริงๆของอาจารย์ คือ Facebook ที่อาจารย์เล่นจริงๆก็คือเพจของอาจารย์เล่นจริงคือ ฐานพัฒน์พิมพ์สุภากุล
ค่ะ
อืม
คือดูดูที่
สวัสดีค่
ผู้ติดตาม
อืม
ะสวัสดีค่ะ
ในเพจของอาจารย์
มีประมาณผู้ติดตามสี่หมื่นคน
ค่ะ
สามหมื่นกับสี่หมื่น
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับ
ตัวนั้นเนี่ยของจริงที่อาจารย์เล่นอยู่อาจารย์เล่นเอง ชื่อว่าฐานพัฒน์พิมพ์สุภากุล
ค่ะ
อืม
อืม นามสกุลเพราะค่ะสวย
เป็นชื่อของอาจารย์เลยแหละชื่อชื่อของอาจารย์เอง
ชื่อจริงเลยอาจารย์
เป็นชื่อของอาจารย์
แล้วก็เพจปลอมของแอดมินทุกคนก็มีปลอมเยอะเหมือนกันนะอาจารย์
ปลอมเยอะเหมือนกัน
อ้าว
คุมทรัพย์พญานาคปลอมก็มีแต่สดๆที่ถ่ายทอด
ค่ะ เขาอยากเดินทาง
เขาอยาก
อยากออก
สดตอน
เข้ากล้องเขาอยากเข้ากล้อง
กล้อง
ถ่ายทอดสดอยู่นี่คือของแท้นะครับ
น้องอยากเข้ากล้อง
อ่า
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านถ้าไม่ใช่
อันนี้คือของแท้นี่แหละที่ที่มาถ่ายอาจารย์นี่คือแต่อย่าไปหลงเชื่อ
ค่ะ
อ่าเข้ากลุ่มตอนนี้เยอะมากเพจปลอมเยอะมากเพจ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์แซมสุรินทร์นี่เยอะมากตอนเนี้ยคือพวกเนี้ยจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าพวกลิงก์พวกพอเราสมัครเข้าไปใช่ไหมมันก็จะให้เราไปแทงหวย
ค่ะ
สมัครเสียเงินซื้อหวยพอถูกมามันก็ไม่จ่ายเราหรอกมันโกงเราพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เราอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด
ค่ะ
นี่ของจริงก็คืออยู่ที่นี่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพวกนั้นก็จะคัดคัดอ่าเขาเรียกอะไร อ่าก๊อปปี้ของเราไปวางในเพจ
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
แล้วก็ไปหลอกคน
ค่ะ
ครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ให้เราอย่าไปหลงเชื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปเข้ากลุ่มอย่าไปอะไรกับเขา เป็นเพจแต่คิดไว้เลยว่าไม่ใช่อาจารย์หรอกก็คือเป็นคนอื่น
ของแอดมิน
ค่ะ
อ่า
ก็โดนเยอะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่า ไม่มีดวงก็คือคุณไม่ซื้อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละคือเป็นเพราะตัวเราเอง แต่ถ้าใครที่เดินทางมา
ครับ
แล้วก็เอาเฉพาะจำเป็นจริงๆคือเดินทางมาหาอาจารย์แล้วค่อยโทรหาอาจารย์
ค่ะ
ที่อาจารย์ทิ้งเบอร์โทรไว้เพราะว่าเผื่อใครที่มาไม่ถูก
ค่ะ
แต่ถ้าโทรมาปุ๊บบอกว่าอาจารย์ทำไมหนูไม่มีดวงเลยไม่ถูกอันนี้คือไม่ต้องโทรมา
ค่ะ
เพราะว่า ไม่มีดวงก็คือคุณไม่ซื้อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละคือเป็นเพราะตัวเราเอง แต่ถ้าใครที่เดินทางมาหาอาจารย์ปุ๊บมาไม่ถูกโทรมาได้แต่ถ้าโทรมาปุ๊บถามว่าอาจารย์จะได้วันไหนอาจารย์ทำไมหนูไม่มีดวงอาจารย์ โอ้ยหนูเสียดายจังเห็นแต่ไม่ได้ซื้ออันนี้ไม่ต้องโทรมา
ค่ะ
อาจารย์ไม่มีเวลา เรามันเหนื่อยนะอาจารย์เนาะ
อ่าอาจารย์ครับวันเอ่อมี เอฟ ซี เขาถามมานะครับว่า วันนี้ มีไปเที่ยวเพื่อนบ้านไหม
วันนี้ หวยเพิ่งออกไปอาจารย์คิดว่าน่าจะ ยังไม่ได้จุดธูป
เพื่อนบ้าน
ครับ
เพื่อนบ้านวันนี้
เพื่อนบ้านยัง
เพื่อนบ้านอาจารย์ต้องจุดธูป
ขอจุดธูป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงในคลิปไปแล้วอาจารย์จุดไว้แล้วก็ไทยไทย
อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะจุดไว้แล้วค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง
ไทยลงไปก็ได้เนาะนี่
ค่ะ
อ่า
รอในคลิปรอใน
ไลฟ์สด
รอ
คลิป
ลงในคลิปไปแล้วกันเนาะ
ในคลิปเพื่อนบ้านเพราะส่วนมาก
ค่ะ
หวยเพื่อนบ้านเนี่ยอาจารย์จะไม่ค่อยเอาส่วนมากอาจารย์จะอธิษฐานแล้วก็จุดธูปเอา
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าอย่าแต่อาจารย์บอกว่าอย่าไปอันนี้เยอะเพราะหวยเพื่อนบ้านลูกบอลชอบตายสอง
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อน <laughs> เพื่อนบ้านลูกบอลชอบตายสอง
ค่ะ
เอาจริงๆมันอยู่สองตลอด
ค่ะ
เลขสองนี่ไม่รู้เป็นไรมันมาตลอดเพื่อนบ้านนี่
ถ้าใครต้องการที่จะติดตามเพื่อนบ้านเย็นนี้ก็รอ
อืม
รอครับเดี๋ยว
ติดตาม ติดตามชม
ติดตาม
อาจารย์อาจจะติด
ทางคลิป
ทางคลิปเนาะอีกคลิป
ทางคลิป
จะจุดไว้นะครับ
หนึ่งเด้อนะคะ
ค่ะอีกคลิปนึงเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จุดธูปนะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูสัก
อ่า
คะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะจุดธูปให้อธิษฐานจุดธูป
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วก็เสร็จจากนี้ก็จะจุดเลยล่ะนี่
เดี๋ยวทาง อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะเลยเนาะ
อธิษฐานจุดให้เลย
ค่ะ
ว่าขอหวยเพื่อนบ้านวันนี้
ค่ะ
นี่เป็นหวยที่อาจารย์จุดเมื่อวานได้แปดหกสาม เมื่อวานจุดได้แปดหกสามนี่นี่ไง
เมื่อวาน อ๋อ
ครับ
มันก็มาหกสามเนาะอาจารย์เนาะ
นี่สามแปดหกนี่
ก็เข้าอีแหละเนาะอาจารย์
มันจะเข้าอีกแหละ
ค่ะ ก็มาหกสาม
อืม
อะไรก็เข้าหมดนะอาจารย์
ค่ะ
อะไรก็
<laughs> ตัวเนี้ย
มาทั้ง
ค่ะ
ออมสินก็มานะเก้าสองอ่ะเมื่อวานอ่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับโอ้มาหมด
มาเต็มเต็มแล้วครับ
ออมสินก็มาใช่เก้าสองมาล่าง
ค่ะเก้าสองมาค่ะ
แล้วก็มาหวยอ่า มารัฐบาลไทยอีก
ค่ะ
ศูนย์เก้า
คือออมสินของอาจารย์นี่ทุกงวดเลยเนาะ
อืม ทุกงวด
งวดก่อนโน้นก็สาม
ก็มา
โทรศัพท์มาไม่ขาดสายเลยค่ะอาจารย์
โอ้อาจารย์โทรศัพท์
แต่ขอ
อ่า
ค่ะ
ให้อาจารย์ไปรับโทรศัพท์ก่อนเนาะ
ขอบคุณอาจารย์รับโทรศัพท์ก่อนเลย
ก็ขอให้ ใครที่จะโทรมาก็ขอให้มีอ่า ธุระจำเป็นจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาหาเดินทางไม่ถูกหลงทางอะไรโทรมาแต่ถ้าไออันนี้ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นจริงคือ คือไม่ต้องโทรมาเพราะว่าอาจารย์ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้อนรับลูกศิษย์
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะหา อ่ามือขวามาไว้รับโทรศัพท์อย่างเดียวละ
ค่ะค่ะ
อ่าค่ะ
อ่าโทรมา
ค่ะ
อาจารย์ขาดไม่ขาดสายเลยครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซีทุกคนทุกท่าน
ใช่ค่ะตั้งแต่
เดี๋ยว
ตั้งแต่
มาแล้ว
ให้อาจารย์
บอกเบอร์โทรเมื่อกี้นี้ไปเลยนะครับ
ให้อาจารย์ไปรับโทรศัพท์เนาะ
อืม
อ่าให้อาจารย์ไปรับโทรศัพท์ก่อนค่ะขอบคุณ
อ่า อ่าสาธุ
อาจารย์
อาจารย์มากๆ
สาธุ
สาธุ
เลยค่ะ
อ่า
อาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยลูกร่ำรวย
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
สาธุสาธุอ่าร่ำรวย
เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศกันครับ อ่าสาธุสาธุ สาธุ
อาจารย์ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่
เดี๋ยวโอ้ย
มา
ดีใจนะครับ เดี๋ยวจะเอฟเอฟมันจะส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในสำหรับที่อยู่อาจารย์เบอร์โทรครับ
ไม่แรงเลยนะจ๊ะสำหรับไม่แรงนี่จะรอ
อ่า สาธุเด้อ เอฟ ซี นะครับนี่เด้อนะครับเบอร์โทรอาจารย์
เพื่อนบ้านนะ
แต่อาจารย์บอกว่าถ้าโทรถามเรื่องเลขนะครับเราลุ้นทาง
ที่เคยทำมาจาก
ให้ เอฟ ซี นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ถ้า
ขอ
เชื่อใจมั่นใจกับช่องขุมทรัพย์พญานาคให้กดเบอร์โทร
พรที่จะ ติดตาม
เดี๋ยวแอดจะลงเบอร์โทรในคลิปให้ให้โทรมาทางทิศพันธ์ด้วยก็ได้นะครับ ปู่อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้โทรนะครับ มันก็รับสายนะครับแต่ถ้าถามเรื่องเลขให้รอรู้ในคลิปไปแล้วกันนะครับอาจารย์จะปล่อยให้ชม ให้ดู ทั่วโลกทั่วประเทศพร้อมกันนะครับ รอลุ้นนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรอาจารย์และที่อยู่นะครับ เขียนไว้เลยนะครับ บ้านเกาะแก้วนะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่ะ สาธุ สาธุสาธุอ่ะ นี่ครับบรรยากาศคนก็ยังไม่ค่อยมานะครับช่วงนี้เพราะว่า นี่ครับ เดี๋ยว จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ อาจารย์เน้นมากบอกฝันให้รถคันนี้แหละครับที่รถคันนี้ให้โชคนะครับนี่ครับ ศูนย์เก้าเห็นไหมครับรถอาจารย์ฝันได้นั่งรถนี่ครับเห็นไหมครับ ศูนย์เก้าเต็มๆเลยนี่คือรถอาจารย์ รถอาจารย์แซมนะครับให้ดูครับ ยืนยันยังยืนยันนอนยันว่า ศูนย์เก้าเนี่ยอาจารย์ชอบมากนะเดินเลขทะเบียนรถของอาจารย์ครับ อาจารย์แซมครับจน เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศนี่คืออาจารย์ยืนยันครั้งหนึ่งครับ ทั้งเห็นเลขลอยทั้งนั่งสมาธิเห็นเลขและทั้งทะเบียนรถที่ฟันเห็นนะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามแอดนะครับเดี๋ยวจะไม่พลาดเลขของอาจารย์แซมแล้วก็หลายๆอาจารย์ด้วยนะครับ ที่แม่นๆแอดจะตามให้ทุกคนทุกท่านได้ได้ชม ทั้งถ่ายทอดสดทั้งทำเป็นคลิปให้ชมนะครับ ชมแล้วอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการเดินทำคลิปต่อนะครับ สาธุสาธุ